แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ คันนี้ก็ส่ง FC ทางอ่าชัยภูมินะครับ ก็ขอบคุณ FC ทางชัยภูมิมากๆนะครับ คันนี้รับแบบเงินสดเลยนะครับ ราคาประหยัดมากเลยนะครับ สี่แสนสี่หมื่น บาทนะครับ เป็นรถที่เสี่ยอ้วนจัดโปรนะครับอ่าให้ FC ให้ลูกค้าไปใช้กันนะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด สภาพดีนะครับ ยางหน้าเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ น้ำมันเครื่องกรองอากาศสายพานพัดลม เช็คจุดรั่วซึม เก็บสีใส่ท่อไอเสียนะครับ เก็บรายละเอียดต่างๆ ให้ FC ให้ลูกค้านะครับ ถือว่าเก็บงานได้เรียบร้อยมากเลยนะครับ ก็ขอบคุณ FC ทางชัยภูมิมากๆนะครับ อุดหนุนรถสวยจากดีเยี่ยมแทรกเตอร์นะครับ ส่วน FC ส่วนลูกค้าท่านไหนนะครับ อยากได้รถสวยๆนะครับ สินค้ายังมีให้เลือกเยอะนะครับ เยอะนะครับ เยอะมากๆนะครับ ก็เข้ามาเติมเรื่อยๆนะครับ สินค้าเข้ามาตลอดนะครับ เข้ามาตลอดนะครับ อยากได้สินค้าสวยๆอยากได้รถสวยๆนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับ ดีเยี่ยมแทรกเตอร์ ศูนย์จำหน่ายรถแทรกเตอร์มือสองครับที่เยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับอ่ะตอนนี้หลังจากรีวิวส่งรถอ่าให้ FC ให้ลูกค้าไปแล้วนะครับ มี เอ็ม ยู ห้าเจ็ด สอง คันนะครับ อยากนำเสนอนะครับ อยากนำเสนอนะครับ <laughs> อ่ะสองคันนี้เลยนะครับ คันแรกนะครับ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ เป็น เอ็ม ยู ห้าเจ็ด ชั่วโมงงานอยู่ที่ สองพัน ยางหน้าเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ สภาพค่อนข้างดีดีนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีทุกอย่างปกตินะครับอ่ะสนใจก็สุดอ่าอุดหนุนได้นะครับ ห้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับอ่ะคันถัดมานะครับ หกแสนห้าหมื่น บาท หกแสนห้าหมื่น บาทนะครับ เป็นอีกอยาก <laughs> เป็นอีกหนึ่งคันที่อยากนำเสนอนะครับอ่าสภาพก็ก็ยางเดิมทั้งสี่เส้นนะครับ เนื้อตัวก็สะอาดกว่านะครับอ่ะ FC อยากได้ลูกค้าอยากได้ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ ครับ ดีเยี่ยมแทรกเตอร์ ศูนย์จำหน่ายรถแทรกเตอร์มือสองครับ ที่เยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับอ่ะถัดมานะครับกล่าวถึงเขาหน่อยนะครับ ราคาเขาประหยัดดีนะครับ ห้าศูนย์หกห้า อี ห้าศูนย์หกห้า อี สี่แสนเก้าหมื่น บาทนะครับ สี่แสนเก้าหมื่น บาทนะครับ <laughs> สภาพทุกคันรับประกันให้ตรวจเช็คให้นะครับอ่ะ เอ็ม ยู สี่เก้า ครับ มีตอนนี้อยู่ สี่ คันครับ สี่แสนแปดหมื่น บาทนะครับ คันแรกนะครับคันถัดมา ห้าแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ห้าแสนห้าหมื่น บาท คันถัดมาก็ ห้าแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ก็สภาพดีทุกคันนะครับ ใครที่อยากได้รถสวยๆ ใครที่อยากได้รถสภาพดีๆนะครับ ก็เข้ามาเลือกกันนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับอ่าคูโบต้ามีให้เลือกครึ่งร้อยนะครับ ยันมามีให้เลือกเกือบครึ่งร้อยนะครับ <laughs> สภาพดีทุกคันนะครับอ่ายันมานะครับ ช่วงนี้ก็จัดโปรนะครับ ฟรีดาวฟรีดาวนะครับอ่าลูกค้า FC อยากได้โทรหานะครับ สอบถามรายละเอียดสอบถามโปรโมชั่นนะครับฟรีดาวต้องส่งว่าเท่าไหร่นะครับ ดาวห้าหมื่นส่งว่าเท่าไหร่อ่าส่งฟรีไหมอยู่จังหวัดนั้นจังหวัดนี้นะครับ สอบถามได้นะครับอ่ะยินดีรับสายยินดีตอบทุกคำถามที่ลูกค้าถามนะครับ อยากได้รถสวยๆโทรหาเสี่ยอ้วนได้นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับ โทรหาเสี่ยอ้วนสายไม่ว่าง โทรหาเสี่ยอ้วนโทรไม่ติดครับ โทรอีกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สอง ศูนย์ หนึ่ง สอง สอง เจ็ด นะครับ อันนี้เป็นเบอร์อาซอนะครับ <laughs> เป็นเบอร์อาซอนะครับ ขอส่วนลดพิเศษได้นะครับอ่าบอกว่าเสี่ยอ้วนสั่งมานะครับ อาซอต้องลดพิเศษให้เพื่อ FC เพื่อลูกค้านะครับอ่าไหนบอกว่าโปรหน้าฝนเสี่ยอ้วนลดให้เท่านี้ไหนบอกอาซอลดได้เยอะกว่านะครับ <laughs> ลองโทรดูนะครับอ่าดูคลิปกันทุกวันหรือยังครับคุณลูกค้า ใครที่ดูคลิปห่างๆดูดูคลิปไม่ได้ทุกดูอ่า <laughs> เดี๋ยวนะครับ ไม่ได้ดูทุกคลิปนะครับอะไรก็ช่วยเปิดเสียงดังๆนะครับอ่าช่วยดูบ่อยๆนะครับ <laughs> ทำไมบอกอย่างนั้นอ้อเสี่ยอ้วน ก็ดูบ่อยๆ เปิดเสียงดังๆนะครับอ่าเดี๋ยวคนข้างๆก็จะเห็นใจนะครับ เป็นเทคนิคดีๆนะครับอ่า FC หลายท่านก็แจ้งเข้ามานะครับอ่าทีแรกก็ดูคลิปเสี่ยอ้วนเฉยๆครับ ดูไปดูมานะครับอ่าแม่บ้านนะครับ <laughs> ก็บอกว่าไปไปซื้อรถไปซื้อรถ รู้สึกว่าเปิดเสียงดังขึ้นทุกวัน <laughs> เทคนิคใหม่นะครับ เปิดให้รำคาญเดี๋ยวเขาก็พามาซื้อรถเองนะครับ ก็อ่ะมีเงินน้อย มีเงินไม่เยอะฟรีดาวยันมานะครับอ่ะมีเงินเยอะนะครับ ดาวเริ่มต้นที่ ห้าหมื่น บาทสำหรับคูโบต้านะครับ ห้าหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น นะครับ มีเงินเท่าไหร่โทรเข้ามานะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ ครับ ดีเยี่ยมแทรกเตอร์ ศูนย์จำหน่ายรถแทรกเตอร์มือสองนะครับ ที่เยอะที่สุดในจังหวัดเลย อยากได้แทรกเตอร์คูโบต้า อยากได้แทรกเตอร์ยันมาอยากได้แทรกเตอร์นิวฮอลแลนด์ <laughs> อ่ะไม่ว่ายี่ห้อไหนก็โทรมานะครับอ่าคันไหนดาวเท่าไหร่ คันไหนต้องดาวอ่านิดนึงฟรีดาวดาวเยอะดาวน้อยนะครับ คุยกันนะครับอ่ะเอาไปใช้คนละคันสองคันนะครับ ก็ขอบคุณ FC ขอบคุณลูกค้าที่ดูคลิปกันทุกวันนะครับ ใครที่ดูทุกวันให้เป็นเศรษฐีนะครับ มีเงินมีทองล้นไม้ล้นมือนะครับ <laughs> ดูทุกวันได้เป็นเศรษฐีดูกันทุกวันเลยนะครับ จะได้เป็นเศรษฐีอ่ะจบคลิปแค่นี้นะครับ ขอบคุณ FC ขอบคุณลูกค้าที่ดูคลิปกันนะครับอ่าช่วงนี้ก็ส่งรถกันรัวๆนะครับรัวมากๆเลยนะครับ FC ซื้อกันเยอะมากเลยนะครับ เป็นโปรหน้าฝน เป็นโปรที่มีส่วนลดสูงสุดนะครับ ถึง ห้าหมื่น บาทนะครับอ่ะอยากได้คันไหนโทรมานะครับอ่ะขอบคุณ FC ขอบคุณลูกค้านะครับอ่ะวันนี้จบคลิปแค่นี้นะครับ รวยรวยเฮงๆนะครับ สวัสดีครับ